วิธีการสั่งซื้อสินค้าใน Website โฉมใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์ Website รูปโฉมใหม่ ใช้งานง่าย ไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ใช้งานได้ หน้าแรกรวมสินค้าโปรโมชั่น สินค้าลดราคา และสินค้าเด็ดที่เจ้เล้งแนะนำ มีหมวดหมู่แยกชนิดสินค้าต่างๆ อย่างชัดเจน คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ต้องการได้อย่างอิสระ สินค้าจะเรียงตามประเภทที่เกี่ยวข้องกับหมวดหมู่นั้นๆ หากหาสินค้าที่ต้องการไม่เจอสามารถค้นหาชื่อสินค้าได้ที่ช่องค้นหา หากพบสินค้าที่ต้องการซื้อให้กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มสินค้าลงในตะกร้า หากต้องการชำระเงินให้กดที่ตะกร้าสินค้าเพื่อชำระเงิน กดดำเนินการต่อเพื่อระบุที่อยู่จัดส่งและเลือกวิธีการชำระเงิน คุณสามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้ทั้งหมด สอง ช่องทาง หากเลือกช่องทางบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต กรอกข้อมูลการชำระเงินของคุณให้ครบถ้วน หากเลือกช่องทางโอนผ่านธนาคารหรือ คิว อาร์ Code โอนเงินชำระค่าสินค้าให้เสร็จสิ้นพร้อมแนบสลิปให้เรียบร้อย รอรับคำยืนยันการสั่งซื้อสินค้าพร้อมรายละเอียดการจัดส่งทางอีเมล และรอรับสินค้าได้เลย